Die of Death map ก๊อปของ map Die of Death นะครับ มันเหมือนเป็นเวอร์ชั่น bad bad อะ bad แบบไม่ได้ bad อะไรมากเท่า map Doors นะ นี่ก็จะมีให้ซื้ออะไรเหมือนกันเลย ถ้าจะซื้อ skin ก็ให้เลื่อนแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมจะเป็นเดฟลอยผมไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ผมจะได้เป็นหรือเปล่า map นี้ก็จะมีการ์ดให้เลือกเหมือน map ต้นฉบับเลยนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือ ไม่บอกหรอก ดูเอาเอง เอาการ์ดไหนดีนะ เฮ้ยนั่นการ์ดของดีนี่นะ การ์ดตรงกลาง ถ้าการ์ดอันไหนมีสีแสดงว่าการ์ดอันนั้นจะมี skin มานะครับ แบบ skin แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย เออโอ้ยเจ็บมากเลย ไงคนเจ็บมากเลย ลดไปสามเลือด เจ็บมากเลย ถ้าเป็นด่านนี้แนะนำ ถ้าไม่มี skill ป้องกันตัวก็ให้ขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็ เอ เอฟ เค รอยาวๆเลยก็ได้ หรือถ้ามี skill ต่อยหรือยิง หรือว่า ทันไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรก็วิ่งใส่ แล้วก็ทำแบบเขาเลยก็ได้แบบเมื่อกี้เนี้ย และผมก็มีเทคนิคในการจุกด้วยก็คือ ถ้าเราไม่มี skill อะไรเลยนะครับ skill ป้องกันตัว และเราวิ่งขึ้นมาตรงนี้ไม่ทัน เราห้ามกด shift lock นะครับ ไม่งั้นมันจะจุกยาก และตอนจุกให้หันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็จะเบี่ยงซ้าย เบี่ยงขวาหรือเดินไปวงกลมอะไรก็ได้ ให้ killer ตีเราไม่โดนนะครับ วิธีนี้จะทำให้เราจุก killer ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปทำดู แต่ถ้าทำไม่ได้แปลว่าคุณจุกไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ Speed Run จังหวะนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยไงเก่งจัดไปเราไปเอาชีวิตรอดในราวถัดไปกันเลยดีกว่าฮึมเอาการ์ดอันไหนดี เอานี้แล้วกัน กินกล้วยไปด้วยต่อยไปด้วย เก่งจัด เรามากินกล้วยและโยนเปลือกกล้วยกันตรงนี้กันเลยดีกว่า โอ้โห ไม่มีใครเหยียบโดนแน่นอน เราไปเป็นนักเลงต่อย killer กันเลยดีกว่า แต่ปัญหาคืออยู่ไหนกันครับเนี่ย อ๋ออยู่นู่นไง อ๋อเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่า หรือว่าเขาจะยอมให้โดนต่อย ผมว่าเขาอะโจมตี แต่เขาไม่ค่อยกล้าจะสู้สักเท่าไหร่ ดูสิทุกคน เขาวิ่งหนีใหญ่เลย เดี๋ยวผมวิ่งไปต่อยกันดีกว่า ต่อยเลย เป้ง อ้าวไม่โดน อะไรกันครับเนี่ย ไม่โดนได้ยังไง เรามาโยนเปลือกกล้วยตรงนี้กันดีกว่า ทำไมมันไม่เคยเรียงกันเป็นเหมือนรั้วกล้วยเลยอะเสียใจมากเลยกด emote ดีกว่า <laughs> มีความสุขกด emote อ้าว สงสัย killer จะ reset หรือไม่ก็แตก No way ที่เวลาจะหมดเพราะทุกคนก็เห็นเมื่อกี้เวลามันยังไม่หมดเลย ไปไปเอาชีวิตรอดกันอีกรอบแล้วก็เดี๋ยวผมปิดคลิปแหละ อ้าวการ์ดพิเศษมาแล้ว แต่มันไม่มีสีไม่รู้ทำไมก็คือ การ์ดที่เราสามารถ dash กับ อ่าแทนได้นะทำไมผมเรียกแล้วชื่อมันดูแปลกๆ ก็คือเลือดเราจะน้อยลงแล้วก็ stamina เราจะน้อยลง แต่ว่าตอนเรา dash ไป ตอนเรา dash ไปหา killer killer เขาจะติดแบบติดแทนด้วยนะ อ้าว killer คนนี้เขาใจดี แล้วผมก็แทนใส่เลย แล้วก็วิ่งหนีครับ จังหวะนี้ก็วิ่งหนีไปเลย แล้วก็ dash ใส่น่ะทุกคนเห็นไหมมันจะมี hitbox อยู่ ไปโจมตีเขาแบบรัวๆกันเลยดีกว่า อ้าวเฮ้ยผมตายได้ไงเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย